ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาเปิดของฝากจากเยอรมัน
ได้บ่ จากแม่
จากเมญาได้หยังน้อนี่เนาะอ่ะเปิด
ในงามบ่น้อ
มาหอดพอดี หลังจากกินสมมงมแล้วจากคลิปถัดมาไปหากบหาเขียดประมาณ
เปิดเปิดเปิดยายสิเบิ่งนำ
ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะพี่น้องในความบ่หมานบางมือก็จังว่าแหละ
บางมือก็มันบางมือก็บ่มัน
แล้วเจอก็หาจนแขนลอยคือกันจนเมื่อยอ่อนแอแลโอ้ย
บ่มันซุมือก็บ่อันนี้ดอกพี่น้องเดี๋ยวนี้หายาก
แม่นต้องหาเขียดแล้วทีนี้ต้องใช้เวลาแหน่เพราะว่ากบมันก็
โอ้ยคือหัวดีเนี่ย
เริ่มหนีเข้ารูเข้าไง
อืม
แถม
เออ
แ
แถม
แถมแถม
อม
แถมแถมเลย
แพมแพม
แถมแถม
<laughs> หยังเนาะ
โอ้ยเต็มดัง
กระเป๋าบ่เดี๋ยวอันนี้อิหยังน้อนี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อน
แถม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 ยายก็สิเบิ่งนำ
เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งเปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
โอ้ยระเบิด
อืม
โอ้อันนี้ยา
ยา
โอ้ไอ้ครีม
ครีม
แก้แก้มือแตกส้นเท้าแตกอู้ยหายอีหลีหายภายในครึ่งหลอดก็หาย
อยู่ไกลเด้อยู่ไกลก็อันนี้ติ
แม่น บ่ของดีอีหลีนี่ใช้
อันนี้วิทยุหรือไม่หยัง
ย่าเลาฝากมาให้ซุปี
งั้นจะอยู่ยังพี่
กระเป๋าให้เบิ่ง
ยกขึ้นเอื้อโอ้กระเป๋าเก็บ
อิหยังอะ เก็บหยังน้อ
เก็บของพกผ้า
บ่โอ้เราใส่เพชรมาให้นำบ่นี่
มีใช้พ่อยบ่
<laughs> เปิดจั่งใดล่ะ
ใช้ทองมาให้บ่วะไผเขาเปิดจังไดล่ะบัดนี้
นี่เสียไหน
ไผเขาเปิดจังไดล่ะบัดนี้
นี่อยู่ทางนี้
อือให้เยอะอือ
โอ้
ที่ป่าเอาไปใส่
โอ
โอ
นี่
้ย้
ย
ของกายครับท่าน
ของแต่งหน้า
แนวทาตา
ของแต่งหน้า
นี่นี่มีมีหลายชั้นเดี๋ยวดึงออกมาให้เบิ่งเลยนี่
โอ้อุ้ยอุ้ยโอ้
อ
เอาใส่ไปเถอะคือเรา
ื
อ้อ
มโอ้ย
เป็นจั่งซี้ติป๊าด
เป็นจังซี่ติป้าถ่ายเบิ่งงามเนาะเออเดี๋ยวก็จบพร้อม
เลาว่าแต่ลูกไผ่เลามันแต่งขนาดนั้นติเนาะ
เออ เพราะเราจะรู้ไผบ่มีเวลาแต่ง
<laughs>
นี่นี่นี่กระจกก็มีเลย
มาได้แต่ว่ามาให้ยายเลิศติแต่ง
อืมโอ้ย
แต่งนำกันนี่แหละ แต่งไปหากบหาเขียดนี่แหละ
อันใดเก็บแดง
นี่ติสีแดงสีหยังนี่สีชมพูเอ้าอันนี้
ก็สีแดงว่ะ
เบิ่ง
หยังแน่ๆอีกบัดนี้
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ก่อนยังไงเนาะไปตกซอง
อันนี้ อันนี้แมทแมทแมท
แมส
อืม
แมทอันนี้เด้แพร
เดี๋ยว
แค่ห่ม
โอ้แพรแพรห่มน้อยแพรขนหนูน้อย
อันนั้นเฮ็ดบ่
บอกในบาขาเปียก
ไหไห นี่นี่นี่น่าจะแม่นเห็ดนี่
อืมเราว่าเราสิพาเฮ็ด
เห็ด เฮ้ยค่อยๆแกะค่อยๆค่อยๆแกะค่อยแกะ
ทัฟเฟิลนะ
บ่เห็ดอิหยังเกาะเห็ด
เสียบบ่
เห็ดผึ้งหวานเพิ่นตากแห้งนี่น่าจะแม่นนี่โอ้
เก็บบ่พี่
คันอันนี้ก็สิได้กินแล้วเด้อเห็ดผึ้งหวานครั้งแรกในชีวิตเห็ดพังผึ้งหวานประเทศนอกเห็ดพัง
พัง
ให้แกะเป็นบ่ดำ
มันคือไงกันเนี่ย
เอ้าบ่บ่บ่โอ้ย
กินก็ไม่เสีย
เห็ดอู้เห็ดเห็ดอีหยังเห็ดดำเห็ดแต่ลมเห็ดแต่ดำอีนี่
อืมอืม
ไปไปดึงออกมา
เพิ่นตากแห้งอู
โอ้
ย
้
เห็ดเห็ด
แม่นเฮ็ดบ่เฮือเฮือ
ออกแม่
แม่นแม่น
ยา
เห็ดอุ๊ย
กินก็ไม่สิ
เห็ดเห็ดนี่เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดแต่ลมแต่อิหยังน้อแต่แต่นั่นแหม
หอมหอมเนาะให้เบิ่ง
อืม
ลูกมาเบิ่งของมาเลย
เฮ็ดจั่งใดกินล่ะแม่ อันนี้แช่น้ำบ่รึจั่งใด
เสียน้อยๆก็อุ๊ยคือมันแหน่เนาะแท้วะ
มันแน่แหละเนาะ
เคยกิน
กินคือยาเลยเนาะ
อืมคือยาหอม
กับเพิ่นตากแห้ง เพิ่นก็ไปหาเห็ดคือกัน
โอ้ของ
เพิ่นว่าสิลงคลิปเพิ่นบ่ฮู้ลงคลิปเพิ่นน่ะ
เออ อืมอืมเฮ็ดอีหยังวะ
เห็ดแต่เห็ดแต่เขาเอิ้นเห็ดแตรแต่ไปนี่
มามาแล้ววะ
ละว่านะ
เออ
มาก่อนบ่แช่น้ำก่อน
มาก่อนแม่นบ่
นี่ยังนี่ดอกยังนี่
โอ้ บ่โฟกัสเด้อเห็ด
งามอยู่
พี่พี่พี่เบิ่งเห็ดเผิ้งหวานญี่ปุ่น
หายหาย
เขากินจะไหนแม่
โอ้นั่น
หายตัวใด
นี่จั่งซี้
ทางหู
นี่นี่แหละเป็นแผ่นๆเพิ่นปาดน่ะ
นะ
เออ
นี่นี่นี่
นี่แหละเห็ดผึ้งหวานนี่
นี่นี่
โอ้ยความจริงก็อยากสัมผัสดอกไอ้
ดอกงามๆมันเนาะ
สดๆอยู่ อืม
มาของมาแต่ไส
แม่นเยอรมัน
อืม
นี่ดอกยังนี่
เออนี่ดิ
หญ้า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 แบบนี้อู้ไผเบิ่งหญ้าประเทศนอกสิเบิ่งหญ้าประเทศนอกนี่
ทางใต้
เออกำลังสิบอก
เออ
นี่
นะ
เอ้อหญ้าติดมานำนี่
เออ
อุ๊ยไห
ตัวนี้แบ่งออกต่างหากตินี่
บ่แกงใส่กันเลยก็ได้
บ่แม่นหญ้าใดแม่น
แซ่
เขาเฮ็ดจั่งใด
หยัง
อันนี้หญ้าหญ้าประเทศนอกเก็บไว้เอาไปปลูก
หญ้า นะ ติ
<laughs> อุ้ยโอ้นี่หญ้าประเทศนอก
โอ้ผ้าห่มบ่มาให้ลูกวิทย์ตินี่
ลูกวิทย์ขี้หนาวเด้หลายอยู่อุ้ย
บ่แม่น
ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ขอให้อายุมั่น
แม่น
โอ้เราผูกดี
ขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงหายเจ็บหายไข้เด
เช็ด้โตผ้าเช็ด
อ นั่นแหละโอ้ถูกใจปานหยัง
โอ้ยดี
คือปิดไว้แท้
เสื้อได้นี่ เสื้ออาบน้ำแล้วได้นี่ ไอ้เสื้อยังอะ
น่ะโอ้เสื้อคลุมเออแม่นอีหลี
แม่น
อืมส่ำนี้ล่ะค่ะ
เสือตัวบ่แม่น
เก็บตกให้เบิ่ง
ก็เสื้ออันนี้แหละเวลา
เสือ
ให้
อาบน้ำแล้ว
เสือนอนนั่นแหละ
แม่น แม่นแม่นแม่นโอ้
บ่แม่นผ้าว่าปานนั้นว่าจะผ้าขนหนู
เป็นหยังจั่งบ่โฟกัส
มันกับแม่นแล้วนี่
โอ้ยมันบ่โฟกัสกูเป็นหยังคือลายอะแท้อือโอ้อาบน้ำแล้วก็คลุมออกมา
แม่น
แม่นคู่
แม่น
ติ
เอาก็ใกล้หูเลยนี่
ส่ำนี้ล่ะค่ะเก็บตกให้เบิ่งแม่ย่าฝากของมาให้คือออกแล้วเห็ดหยังเห็ดเห็ดแตรดำเห็ดแตรดำตามเบิ่งคลิปเด้เบิ่งหลายช่องเขาไปเก็บแม่นอยู่นี่
ย่า หอมคือ
เราไปเก็บสดๆเราก็ถ่ายมาให้เบิ่งอยู่
หอมคือยาหักใหม่
แม่น